สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย หินในธรรมชาติ พร้อมกันหรือยังคะลูก พร้อมกันแล้วไปกันเลย เรื่องหินในธรรมชาตินะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นักเรียนอธิบายลักษณะของหินจากลักษณะเฉพาะตัวที่สังเกตได้ของหินนะลูกนะ แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ หินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีลักษณะเป็นก้อนแข็ง หินในแต่ละแห่งอาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน หรือมีลักษณะบางอย่างแตกต่างกันนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเมื่อเราเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนทำกิจกรรมในบริเวณต่างๆของโรงเรียน หรือระหว่างเดินทางไปเที่ยวใช่ไหมลูกบนภูเขา ชายหาดหรือน้ำตก เราก็จะเห็นก้อนหินมีลักษณะ ขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมคะลูก ตั้งแต่ก้อนกรวดขนาดเล็ก ไปจนถึงก้อนหินขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ครูมีภาพจำลองมาให้ดูนะคะ นักเรียนเดินทางไปโรงเรียนนะคะ มีภาคต่อนะลูกนะ ภาพด้านบนนี้จากบ้านมาถึงสนามก่อนนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวภาพที่2ก็จะไปถึงโรงเรียนนะคะ มาถึงหน้าบ้านก็จะเจอก้อนหินหนึ่งก้อนใช่ไหมลูก มีลักษณะนะคะเป็นยังไง ก้อนสีอะไร ก้อนสีดำนะคะ รูปร่างรูปทรงเป็นยังไงคะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่ว่ามีตะปุ่มตะป่ำแสดงว่าต้องขรุขระแน่เลยใช่ไหมคะ เดินทางมาถึงสนามเด็กเล่น เจออีกก้อนหนึ่ง มีความมันเงาเลยนะคะ ก้อนสีดำนะคะ มีความมันเงาแสดงว่าพื้นผิวเรียบหรือขรุขระลูก เรียบเดินทางต่อไปอีกนิดนึงที่ป้าย นะคะ ที่แป้นป้ายของบาสลูกบาสเกตบอลใช่ไหมลูกแป้นชุดบาสใช่ไหมลูก เจออีกก้อนหนึ่งสีแดงนะคะ มีตะปุ่มตะป่ำใช่ไหม แสดงว่าเรียบหรือขรุขระลูก พื้นผิวขรุขระนะคะว่าอยากให้น้องสัมผัสกับก้อนหินจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังเรียนจบนะคะ ไปดูภาระงานนะลูกนะ ว่าครูให้ทำอะไรนะคะ เพราะถ้าได้สัมผัสกับมือได้เห็นกับตาจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะ ดีกว่าภาพที่ครูอ้อยนำมาให้ดูอีกต่างหากนะคะลูกนะไปดูต่อภาพที่2กันนะคะลูกนะ มาเดินทางต่อกันเลยนะลูกนะ มาถึงสนามเด็กเล่นแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้มาถึงต่อมาที่โคนต้นไม้ก่อนจะถึงโรงเรียนเห็นไหมคะพบอีกก้อนหนึ่งสีอะไรลูกสีดำนะคะ ค่อนข้างที่จะเรียบแล้วใช่ไหมลูก ผิวค่อนข้างที่จะเรียบ ถ้าเราได้สัมผัสกับมือเราจะได้รู้ว่ามันเรียบจริงหรือเปล่า มันขรุขระหรือมันเรียบนะคะ น้ำหนักเป็นยังไง หนักหรือเบานะคะ นี่ต้องไปดูของจริงรอบๆบ้านกันแล้วนะคะถ้างั้นเราไปต่อให้ถึงโรงเรียนเลยนะลูกนะมาถึงโรงเรียนแล้ว พบอีกก้อนหนึ่งสีอะไรลูกสีชมพู มีความมันเงาแสดงว่าถ้ามันเงาแบบนี้พื้นผิวก็ต้องผิวเรียบใช่ไหมคะลูกนะคะ เพราะฉะนั้นจากภาพที่อ้อยครูยกตัวอย่างเป็นแค่ตัวอย่างนะลูกนะ เพราะถ้าอยากจะ สัมผัสจะเห็นด้วยตาลูกๆต้องไปเดินดูรอบบ้านนะคะและเก็บตัวอย่างมานะคะไปกันต่อในบทเรียนก่อนนะคะแล้วค่อยไปออกไปเก็บตัวอย่างกันนะลูกนะ หินบนภูเขานะคะก็ยกตัวอย่างภาพให้ดูนะคะหินบนภูเขา นะคะหินบริเวณลำธารน้ำตกแม่นะคะลูกนะ ต่อไปนะคะมาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ มาดูกันว่านะคะสิ่งที่ครูนำมาฝากเป็นคำถามนะลูกนะเราสามารถพบ เห็นหินได้ในสถานที่ธรรมชาติเช่นภูเขาน้ำตกชายทะเลจริงไหมลูก จริงไหมคะเราพบหินได้ในสถานที่ธรรมชาติภูเขาน้ำตกชายทะเลตอบว่าถูกต้องนั่นเองนะคะไปต่อข้อที่2นะคะเราไม่สามารถพบเห็นหินได้ในสถานที่ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นบ้านโรงเรียน บริเวณบ้านของเราบริเวณโรงเรียนของเรามีก้อนหินไหมลูก มีใช่ไหมคะเขาบอกว่าไม่พบแสดงว่าถูกหรือผิดลูก ไม่ถูกต้องบริเวณบ้านของเราก็มีก้อนหินบริเวณโรงเรียนของเราก็มีก้อนหินนะลูก ต่อไปหินที่พบได้ในชีวิตประจำวันมีลักษณะและขนาดเท่ากันเมื่อกี้ครูเอานำภาพมาให้ดูแต่ละก้อนมีขนาดเท่ากันไหมลูก แต่ละก้อนมีขนาดไม่เท่ากันแสดงว่าเขาบอกมาว่ามีขนาดต้องเท่ากันจริงไหมลูกไม่จริงนะคะลูกนะต่อไปข้อ4หินเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจึงมีลักษณะเหมือนกัน หินเหมือนกันเลยไหมลูก หินทุกก้อนต้องเหมือนกันไหมหินทุกก้อนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะลูกนะไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ต่อไปข้อ5สถานที่ต่างกันอาจมีหินที่มีลักษณะและขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมลูกใช่แล้วนะคะต่างสถานที่นะคะ อาจจะมีหินที่มีลักษณะนะคะและขนาดที่แตกต่างกันได้นะลูกนะถูกต้องนะคะเก่งมากค่ะลูก สรุปบทเรียนกันวันนี้นะคะเราเรียนเรื่องอะไรไปคะเราเรียนเรื่องหินใช่ไหมลูกหินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีลักษณะเป็นก้อนแข็ง หินในแต่ละแห่งอาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกันหรือมีลักษณะบางอย่างแตกต่างกันได้ใช่ไหมคะลูก นะคะภาระงานของลูกนะคะให้นักเรียนเก็บตัวอย่างหินบริเวณบ้านคนละ2ก้อนนะคะเก็บแล้วนะคะไม่เก็บเปล่าๆนะลูกนะเก็บแล้วถ่ายรูปส่งครูอ้อยด้วยนะคะเพื่อมาเป็นหลักฐานและก็ให้ลูกเก็บหิน2ก้อนนั้นไว้เรียนผ่านระบบซูมในวันพฤหัสนะคะลูกนะ เมื่อหนูดูคลิป วันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะมีวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสเพราะฉะนั้นหนูต้องเก็บหินก้อนที่หนูเก็บไว้ทั้ง2ก้อนไว้เรียนต่อนะลูกนะอย่าเก็บไปทิ้งนะคะเก็บมาไว้เพื่อเรียนรู้ในคราวต่อไปนะลูกนะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ